วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับกุยซุยเจี๊ยบแล้วก็อาจารย์เจ้าของเราค่ะ วันนี้เดินทางกันมาถึงราศีกุมแล้วนะคะ ใครที่เกิดราศีกุมเตรียมกระดาษปากกาแล้วจดเลยค่ะ อาจารย์เจ้าพร้อมแล้วที่จะมาเปิดไพ่ดูดวงในปี 2567 กันค่ะ เริ่มเลยนะคะ ลุ้นไหมคะ ลุ้นทุกราศีเลยค่ะเอาจริง
โอเค
พร้อมแล้วนะคะสำหรับไพ่12 ใบ
ค่ะ
มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับดวงการงานของชาวราศีกุม
เริ่มเลย ค่ะ เรื่องงานนะคะ ดูแล้วเรื่องงานดี
ค่ะ
ปีนี้นะคะ เรื่องงานจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะให
อืม้
คือเรียกได้ว่าคนกุมอะค่ะจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามี challenge ในการทำงาน
อืม
มีความสามารถเฉพาะทางหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานของเขาเนี่ยเขาก็จะ มีโอกาส ก้าวหน้าในการทำงานค่อนข้างเยอะไปได้เร็วกว่าใครๆอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นพวกมีความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะเป็นคนที่เรียกว่าจัดการทุกอย่างได้ ตามแบบตามกรอบตามเป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะวางแผนดีแล้วก็ค่อนข้างจะงานก็เลย
ค่ะ ด้วย ใช่
ไปตามแผนที่วางเอาไว้ด้วยนะคะแล้วการเงินล่ะคะเป็นไงบ้าง
ด้วยค่ะใช่ เรื่องเงินเนาะเรื่องเงิน เรื่องเงินก็ดีนะคะ เรื่องเงินเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์ หลายๆอย่างมันแมทกันเนาะก็คือว่า
ค่ะ
เรื่องเงินเนี่ยเราสามารถที่จะหาเงินมาแล้วก็ดูแลคนในครอบครัวได้ด้วยอะค่ะดูแลแฟนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม แล้วก็สำหรับตัวเองก็ดีใช่ไหมคะสำหรับการเงิน
อืม ใช่ดีค่ะดีค่ะดีค่ะไม่มีปัญหาอะไร
ดี ดีใจด้วยนะคะอันนี้ผ่านมา2เรื่องนะทั้งการงานและการเงินก็ดีแล้วความรักล่ะคะจะดีไหมนะราศีกุม
ดีค่ะ
หัวเราะ
<laughs> เรื่องความรัก
เจ้าหัวเราะเห็นไหมคนเรา
เรื่องความรักเหมือนกับว่า ไม่แน่ใจนะว่ามีเกณฑ์การที่อยู่ไกลกันหรือว่ามีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ
นี่สำหรับคนมีคู่นะ
เราเองอาจจะ เราเองอาจจะทำงานจนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ประมาณนั้น
ไกลกันก็ไม่มีเวลาให้กัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคนมี
ก็
คนมีคู่เนี่ยก็จะอยู่ไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน
ก็เราก็ต้องหาเวลาเนาะถ้าเกิดเราอยู่ไกลกันก็ต้องโทรศัพท์คุยกันบ้างไหมวิดีโอคอลไหมเพื่อให้ความรักมันยืนยาวและสำหรับคนโสดล่ะคะมีโอกาสหรือมีเกณฑ์ไหมที่จะเจอ
<laughs> คนโสด คนโสดก็ยังไม่แนะนำนะคะที่จะตัดสินใจตอนนี้เนาะ
ยังไม่แนะนำ ค่ะ
เหมือนกับว่าต่างคนต่างยังปรับยังจูนกันไม่ค่อยติดเลยค่ะคือการคบหากันน่ะบางทีหลายๆอย่างนิสัยใจคอเราต้อง บางทีมันต้องปรับจูนเข้าหากันนะคะ
หรือบางทีอาจจะคุยแล้วเจอแล้วแล้วก็ไม่ใช่อยู่ดีมั้งอารมณ์แบบว่าพอคุยไปคุยมาก็ไม่ใช่คุยไปคุยมาก็ไม่ใช่อย่างนี้หรือเปล่าก็เลยยัง
เป็นไปได้เหมือนกันยังจูนไม่ติดด้วยตอนเนี้ย
ไม่มียัง จูนไม่ติดในความหมายจูนไม่ติดคือแบบเหมือนบางคนอาจจะมีแล้วบ้างมีเริ่มจะพูดคุยแต่เอ้ยมันก็ไม่ใช่อีกละก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม อืมอืมใช่ใช่อยู่
โอเคแล้วสุขภาพล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสุขภาพดูแล้วให้ระวังเรื่องการกิน การกินที่มันเยอะไปอะ
กินเยอะไป เอ๊ะชาวราศีกุมนี้หุ่นเขาเป็นยังไงกันนะ
กุมส่วนใหญ่จะอ้วนไหม
เออ
จะอ้วนจะ
ไม่รู้นะ
กินเก่งกุมนะ
เหรอคะค่ะ
เลยค่ะค่ะก็จะ ให้ระวังเรื่องอาหารการกินนะคะเลือกอาหารแล้วว่าที่มีประโยชน์นะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
พูดง่ายก็ ให้หาอาหารที่มีประโยชน์หน่อยนะคะ กล้วยเผือกมันอะไรให้ครบ5หมู่นะคะอะไรที่มันเป็นเบเกอรี่หรือว่าอะไรที่ มันจะสร้างไขมันก็ให้เบาๆลงบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะโอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของการแก้ดวงแล้วก็เสริมดวงบ้างดีกว่าเพราะว่าราศีกุมเองเท่าที่พูดมาก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะมีวิธีเสริมดวงแก้ดวงไงบ้างคะ
อืม เรื่องทำบุญนะคะดูแล้วก็ทำบุญในภาพรวมได้ก็คือทำสังฆทานกับวัดอะไรต่างๆนะคะหรือว่าทำทานที่เป็นอาหารน้ำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็ค่อนข้างจะเปิดกว้างทำได้ง่ายๆนะคะสำหรับเราราศีกุมเสริมได้เลยคุณเจอวัดเจออะไรที่ไหนนะคะหรืออะไรที่เป็นการทำทานได้นะคะสำหรับคนหรือสัตว์ก็ได้หมด
ได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทำโรงทานหรือร่วมบุญกับโรงทานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ลงทาน หรือ ร่วมบุญกับเพื่อนหรือใครมาบอกบุญอะไรก็สามารถร่วมได้หมดเลยเนาะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะก็ครบจบ ในครั้งนี้นะคะสำหรับราศีกุมนะคะปี 2567 นะคะชาวราศีกุมก็ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะคะแล้วก็อะไรที่ดีแล้วก็ขอให้ดีต่อไปนะคะอะไรที่ดีแล้วก็หาวิธีแก้วิธีเสริมให้แล้วนะคะขอบคุณอาจารย์จ้าสำหรับครั้งนี้มากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์